พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จะต้องน้ำลายแตก แจ่วบอง ตอนนี้ยังขายอยู่เด้อพี่น้อง ออเดอร์กันล้นหลามคือเก่า ข้อยสั่งไปสามกระปุกนั้นมื้อเดียวเบิด มีแต่คนขอกินนำ ส้มผัก ขาดบ่ได้คันอยากกินแจ่วแบบสุดติ่ง จ้ำแจ่วกับผักอื่นก็พอแฮงแล้ว อยากให้เห็นถาดก็เลย ผักกระโดน
กระเดา
โอ้ กระเดา ผักกระเดากับแจ่วบอง แซ่บ จักสิเว้าความใด พูดหลายๆ ก่อน สไตล์เฮา เอกลักษณ์เฮาก็คือเผ็ดค่ะพี่น้อง อร่อยมาก ยายแดง อร่อยมากๆ แจ่วบองยายแดงบ่แม่นเบื่อหรอ ทุกมื้อนี้จ้ำเทื่อละ
กินคือเก่า
88 โล มันขาดบ่ได้เนาะ แจ่วบองนี่
กินข้าวกับอาหารแน่บ่ อันนั้นก็เอาแจ่วมาจ้ำกับส้มผัก ลวกผักไปจั่งซั้น
แม่ มันแซ่บอีหลี เขาอยากย่องแม่แฮงว่ามัน เขาเอาให้ผู้ใดกินก็แซ่บ
เออ แซ่บ
พี่น้อง ผู้ใดอยากสั่ง เพจแจ่วบองไร่จิตภักดี ทักแชทแอดมินถ่าตอบ 24 ชั่วโมง ไป กินข้าวเฮา